สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ วันนี้ผมพามาดูที่ ติดถนนเส้นแก้งคร้อนาหนองทุ่ม อาอยู่บ้านศรีสง่าครับ ออกจากแก้งคร้อมาแค่ หนึ่ง กิโลเมตรครับ มาถึงที่แปลงนี้ ถ้าออกมาจากแก้งคร้ออยู่ด้านขวามือ ก่อนถึงประปาแก้งคร้อครับ ด้านหน้าติดถนนหันหน้าไปทางทิศใต้สวยๆนะครับ ก่อนถึงประปาแก้งคร้อ ห่างจากแก้งคร้อแค่ หนึ่ง กิโลเมตร แต่ว่าก็เป็นบ้านเป็นเมืองมาหมดแล้วครับนะครับ ที่ถมไว้เรียบร้อยระดับถนน เนื้อที่สองงาน นะครับเนื้อที่สองงาน สวยๆเลยด้านหน้าติดถนน นะครับ ด้านในก็ถมไว้เรียบร้อยแล้ว สามารถสร้างบ้านได้เลยมีน้ำมีไฟ สาธารณูปโภคครบ นะครับทำบ้านร้านค้าร้านอาหาร นะครับมีไฟเรียบร้อย เสาไฟ ต่อไฟเข้ามาใช้ได้เลยประปาก็เป็นประปาส่วนภูมิภาค อันนี้ครับติดถนนเส้นนี้เลยรถวิ่งผ่านไปผ่านมาอนาคตถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนสี่เลนที่มาจากแก้งคร้อก็คือคูโบต้าแก้งคร้อที่จะไปนาหนองทุ่มครับเส้นนี้เลย รถสัญจรทั้งวันทั้งคืนเจริญมากครับเส้นนี้ นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ พิกัดก็คือบ้านศรีสง่าอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับติดถนนเส้น แก้งคร้อนาหนองทุ่มรถวิ่งไปมานี่ครับสะดวกสบาย ใกล้ตลาดใกล้โรงพยาบาลใกล้ที่ว่าการอำเภอ เป็นที่ที่ถมไว้แล้ว สามารถสร้างบ้านร้านค้าร้านอาหารได้หมดเนื้อที่สองงาน สิบสองตารางวา สองงานนิดๆครับสร้างบ้านได้เลยถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ หรือดูในช่อง YouTube ก็ขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศได้เลยครับขอบคุณครับ